ตอนที่หนึ่งร้อยเก้าเครื่องเทศหม้อไฟ ข้ามิได้กังวลแทนเจ้าผู้ใดกังวลเจ้ากันหากเจ้ามิเต็มใจเลือกเองก็ได้ข้าจะเลือกให้เจ้าข้าจะขอให้ป้าของเจ้าช่วยเลือกด้วยอีกแรงคนผู้นั้นจะต้องเป็นหญิงสาวที่เพียบพร้อมอ่อนโยน ครานี้ไทเฮาเอ่ยอย่างจริงจังหลานชายของนางอายุมิน้อยแล้ว ทว่าเขากลับยังครองตัวเป็นโสดนี่มิเข้าท่าเลยสักนิด เมื่อเซียวจิงเฉินเห็นนางเป็นแบบนี้จึงกล่าวออกมาว่าท่านยายเรื่องการแต่งภรรยาข้ามีความคิดเห็นของข้าถ้าหากว่าพวกท่านบังคับข้าเกรงว่าคงมิมีประโยชน์อันใด การที่พวกนางจะพาผู้อื่นเข้าบ้านของเขานั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าเขาจะยินยอมหรือไม่ยินยอมด้วยเช่นกัน เมื่อไทเฮาได้ยินดังนั้นจึงตบไปที่ไหล่ของเขาด้วยความโกรธ เจ้าเด็กมิรักดี แม่นมงรีบเอ่ยเตือนว่าไทเฮาโปรดระงับโทสะด้วยเพคะ ทว่าไทเฮามิได้โกรธจริงๆหลังจากหายใจเข้าแล้ว นางจึงเอ่ยถามขึ้นมาว่าถ้ามิอยากให้ข้าบังคับเช่นนั้นเจ้าต้องเอ่ยให้ชัดเจนว่าแท้จริงแล้วเจ้าคิดเยี่ยงไรกันแน่ เซียวจิงเฉินหลุบตาลงแล้วกล่าวว่าข้าเพียงหวังว่าข้ากับภรรยาจะเป็นเหมือนท่านพ่อกับท่านแม่ถ้าหากข้าหาคนแบบนั้นมิได้ข้าขออยู่คนเดียวเสียยังดีกว่า ไทเฮาผงะตกใจขึ้นมาทันใดขอบตาของนางเริ่มเปลี่ยนเป็นสีแดงระเรื่อ ดังนั้นนางจึงหันหน้าไปอีกทางแล้วใช้ผ้าเช็ดหน้าเช็ดหัวตา แม่นหมงกลัวว่านางจะเป็นอันใดขึ้นมา จึงรีบก้าวเข้าไปลูบหลังนางเบา ฮ่าฮ่า ไทเฮามิได้เอ่ยอันใดออกมาอีกเพียงจับแขนแม่นหมงเอาไว้แล้วลุกขึ้นยืน ข้ารู้สึกเหนื่อยเล็กน้อยเจ้ากลับไปก่อนเถิดแล้วอย่าลืมนำเอาต้นสตรอเบอรี่มาให้ข้าด้วยล่ะ เซียวจิงเฉินมองนางด้วยความกังวลก่อนจะลุกขึ้นยืนเช่นกันจิงเฉินขอตัวท่านยายโปรดรักษาสุขภาพด้วย เมื่อเขาเดินออกไปแล้วไทเฮาถึงได้ถอนหายใจออกมาเจ้าเด็กคนนี้เหมือนแม่เขาไปทุกวันข้าจะยังทำอันใดได้อีกกันกอดซ้ายกอดขวาก็แล้วทว่าเขาไม่ใช่คนที่ลุ่มหลงในความรักชีวิตมนุษย์ความรักที่ลึกซึ้งนั้นอยู่ได้มินานหรอก แม่นหมงทราบว่าไทเฮากำลังคิดถึงองค์หญิงใหญ่ ทุกคราที่ไทเฮาคิดถึงองค์หญิงใหญ่นางจะหมดอาลัยตายอยากไปเกือบครึ่งวันดังนั้นจึงจำต้องให้คนไปเชิญองค์หญิงจางเล่อมาช่วยแบ่งเบาความทุกข์ใจของไทเฮา เมื่อเซียวจิงเฉินกลับมาถึงจวนตนเองเขาก็ตรงไปยังห้องโถงบรรพบุรุษเพื่อจุดธูปต่อหน้าบิดาและมารดาของเขาทันทีเขายืนอยู่ตรงนั้นชั่วครู่ก่อนจะหันหลังเดินออกมาณหมู่บ้านตระกูลหลิน หลินรวนเดินทางหนึ่งวันเต็มเมื่อหัวถึงหมอนนางก็พลอยหลับไปทันใด หลังจากหนึ่งคืนผ่านไปเมื่อนางลืมตาตื่นขึ้นมาอีกคราก็เป็นเช้าวันใหม่แล้ว แท้ที่จริงนางอยากนอนต่ออีกสักหน่อยทว่าหลินซิ่วอยากจะขี่ม้าเต็มทนแล้วเด็กน้อยเอาแต่พร่ำบ่นอยู่ข้างหูนางมิหยุด เมื่อรู้สึกว่าตนเองจะหลับอีกรอบหลินรวนจึงลุกขึ้นยืนทันใดหลังจากจัดการตนเองเสร็จเรียบร้อยแล้วถึงได้ลากสังขารออกจากห้องเห็นหลิวหยายืนอยู่บนม้านั่งในห้องครัวซึ่งกำลังสาละวนอยู่กับการทำอาหาร เจ้าไปก่อไฟเถิดประเดี๋ยวข้าจะทำอาหารเอง ถึงแม้ว่าหลิวหยาจะเป็นสาวใช้ที่นางซื้อมาแต่นางก็มิใช่คนไร้เหตุผลและไร้ซึ่งมนุษยธรรมที่จะปล่อยให้สาวใช้ตัวเล็กๆยืนทำอาหารบนม้านั่งหักเหยียบพลาดขึ้นมาแล้วหน้ากระแทกเข้ากับขอบหม้อคงจะเป็นเรื่องยุ่งยากไปใหญ่ ใบหน้าของนางงดงามถึงเพียงนั้นถ้าหากใบหน้าของนางเป็นแผลขึ้นมาละก็เพียงแค่คิดถึงเรื่องนี้ก็มิสามารถทนได้แล้ว หลิวหยาอาศัยอยู่ที่บ้านของหลินหรวนมาหลายวันแล้วสำหรับนางแล้วหลินหรวนถือเป็นบุคคลที่น่าเคารพนับถือถ้าหากหลินหรวนเอ่ยว่าตะวันออกนางมิมีวันไปทางตะวันตกเป็นแน่ หลังจากที่กินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วหลินหรวนจึงพาหลินซิ่วขี่ม้าเข้าเมืองส่วนหลิวหยารออยู่ที่บ้านคอยเป็นลูกมือให้ป้าโจ เมื่อต้องพาหลินซิ่วมาด้วยหลินหรวนมิได้บังคับให้มาวิ่งเร็วเท่าใดนักระยะทางเข้าเมืองมิได้ไกลมากนักต้องบอกก่อนว่าความเร็วของม้านั้นเร็วกว่าเกวียนเทียมวัวมากนัก หลินหรวนครุ่นคิดอยู่ในใจเมื่อสร้างบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้ว นางจะซื้อม้าและรถม้าสักคันเช่นนี้ภายภาคหน้าจะได้สะดวกต่อการเดินทาง ต่อไปนางจะมีบ้านและมีรถแล้ว เมื่อหลินหรวนคิดได้ดังนั้นจึงอดที่จะเผยรอยยิ้มออกมามิได้ เมื่อผ่านบริเวณที่ถูกดักปล้นเมื่อหลินหรวนเห็นเพียงร่องรอยสเปะสปะและมิมีความผิดปกติใดอีก ดังนั้นนางจึงขี่ม้าไปจนถึงประตูเมือง หลังจากที่เข้าไปในเมืองแล้วหลินหรวนตรงไปยังร้านเช่ารถม้าเพื่อคืนม้าทันใดเพราะเลยเวลาเช่าไปหนึ่งคืน ดังนั้นนางจึงต้องจ่ายเพิ่ม จากนั้นก็พาหลินซิ่วไปยังร้านของนางเห็นว่าข้างในกำลังขุดฐานอาคาร เมื่อหลินฝูเห็นหลินหรวนเดินเข้ามา จึงยกมือขึ้นคารวะทันใด หลินหรวนเดินเข้าไปดูในลานพลางเอ่ยกับหลินฝูว่าลุงฝูบอกพวกช่างด้วยว่าหลังจากสร้างโรงครัวเสร็จเรียบร้อยแล้วจำต้องสร้างที่พักอาศัยด้วย แน่นอนว่าสาวใช้หกคนนั้นมิเพียงพอต่อไปจำต้องซื้อคนเพิ่มดังนั้นบัดนี้ต้องรีบสร้างห้องเพิ่ม หลินฝูพยักหน้ารับคำแล้วหันไปสนทนากับนายช่าง หลินหรวนพาหลินซิ่วไปยังห้องพักภรรยาของหลินอี้ผิง นายหญิงใหญ่นายหญิงรอง เมื่อนางป๋ายเห็นสองพี่น้องเดินเข้ามา จึงรีบลุกขึ้นทำความเคารพทันใด ท่านป้ามิต้องลุกหรอกนอนอยู่ที่เตียงเถิดร่างกายเป็นเยี่ยงไรบ้างยาที่หลังจงจ่ายให้ได้ผลหรือไม่ เรียนนายหญิงใหญ่ดีขึ้นมากแล้วขอบคุณนายหญิงใหญ่ยิ่งนักที่เป็นห่วง อาการป่วยของป๋ายซื่อดีขึ้นแล้วสองวันมานี้อาการของนางดีขึ้นมิน้อยทว่าถึงเยี่ยงไรก็ยังคงป่วยอยู่หลังจากที่ป่วยมานานย่อมต้องใช้เวลารักษากว่าจะหายขาด หลินหรวนพยักหน้ารับท่านดูแลตัวเองให้ดีมิต้องรีบร้อนไปหรอกใช่แล้วอาผิงเล่า นางมาที่นี่เพราะต้องการหารือกับหลินอี้ผิง คาดว่าเขาน่าจะอยู่ในโรงครัว ทันทีที่สิ้นเสียงนางป๋ายก็พลันได้ยินเสียงของหลินอี้ผิงดังขึ้นมาที่หน้าประตูห้อง คารวะนายหญิงใหญ่นายหญิงรอง หลินหรวนจูงหลินซิ่วออกมาจากประตูเห็นหลินอี้ผิงโค้งคารวะก่อนจะยืดตัวตรง อาผิงข้ามาหาท่านข้าจะสอนท่านทำเครื่องเทศหม้อไฟ เครื่องเทศหม้อไฟ หลินอี้ผิงรู้สึกงุนงงไปชั่วขณะเขามิทราบว่าหลินหรวนกำลังเอ่ยถึงเรื่องอันใด หลินหรวนมิแปลกใจเลยสักนิดในยุคสมัยนี้พวกเขายังมิรู้จักเครื่องเทศหม้อไฟ เพราะว่าในยุคนี้มิมี ดังนั้นนางจึงเป็นร้านแรกที่ทำหม้อไฟ หม้อไฟเป็นที่ยอมรับจากผู้คนมากกว่า หนึ่งพัน ล้านคนเมื่อชาติก่อนของนางหลินหรวนเชื่อว่ามันมีเสน่ห์เฉพาะตัว หากสามารถพิชิตใจนักกินในยุคปัจจุบันได้มีหรือที่คนในยุคโบราณจะหนีรอดไปจากมันได้ หลินหรวนอธิบายให้หลินอี้ผิงฟังว่าหม้อไฟคืออันใด การทำหม้อไฟต้องใช้วัตถุดิบมากมายข้าได้เขียนรายการไว้ให้แล้วเจ้าจงไปซื้อมันกลับมาแล้วข้าจะสอนวิธีการทำให้ เมื่อกล่าวจบนางก็หยิบรายการที่ต้องซื้อออกมา หลินอี้ผิงรู้ตัวอักษรบางตัวเมื่อเขาคลี่ออกดูนอกจากเครื่องเทศที่ใช้ทั่วไปแล้วยังมีชื่อสมุนไพรอีกมากมาย นายหญิงใหญ่เหตุใดถึงมีชื่อยาสมุนไพรเล่า หลินรวนเผยรอยยิ้มออกมาเจ้าไปซื้อมาก่อนแต่ต้องเป็นสมุนไพรที่ยังมิแปรรูปเท่านั้นนะ สมุนไพรหลายชนิดใช้เป็นยาได้ก็จริงแต่มันก็ขึ้นอยู่กับวิธีใช้ด้วยเช่นกัน หลินอี้ผิงยังคงตกตะลึงอยู่หลายส่วนหลังจากยื่นมือไปรับรายการที่ต้องซื้อและรับเงินจากหลินหรวนมาสองตำลึงเขาจึงเดินทางไปยังตลาดทันใด หลังจากวิ่งเต้นไปทั่ว ในที่สุดเขาก็ได้ของตามที่หลินหรวนต้องการ หลินหรวนมองเครื่องเทศเหล่านั้นนางเอ่ยด้วยความเสียดายว่าเสียดายที่มิมีเนยหากมีเนยก็จะได้รสชาติต้นตำรับ วัวในยุคสมัยนี้ถือเป็นเครื่องมือเกษตรกรรมที่สำคัญราชสำนักประกาศว่าห้ามฆ่าวัวมิว่าวัวจะป่วยหรือแก่ก็จำต้องเลี้ยงต่อไปหากอยากฆ่าเพื่อกินเนื้อวัวก็จำต้องไปแจ้งต่อศาลาว่าการหลังจากได้รับอนุมัติแล้วถึงจะสามารถฆ่าได้ ดังนั้นแผนการที่หลินหรวนที่จะใช้ในนั้นเลิกคิดไปได้เลย